สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสีช่อง 3 เวลาประมาณเที่ยง 15 เป็นต้นไปนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นก้องกุลา จิตเมืองนนท์หรือเจ้าก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทรา วันนี้พบกับทางด้านดีแม็กหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิม พิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็น ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านทูมอโร่เกียรติทรงฤทธิ์พิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์ คู่ที่3ก็จะเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 130 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย เจ้าของแชมป์ก็คือวูคองพักยก 24 หรือเจ้าวูคองสิทธิ์เฉลิมทรัพย์ ป้องกันแชมป์กับผู้ท้าชิงขาวผ่องศักดิ์ภิญโญพิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์ ต่อ 129 ปอนด์นะครับผู้ท้าชิงต่อให้ปอนด์หนึ่ง คู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็น มหาโชคจิตเมืองนนท์พบกับคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์เจอกับโรโบคอปพิกัดน้ำหนัก 136 ต่อ 141 ปอนด์นะครับนี่เป็นคู่มวยวันนี้โรโบคอปได้ต่อน้ำหนักกับ 2 ปอนด์นะครับเนื่องจากเป็นมวยมาแทน ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นก้องกุลามา 135 ปอนด์ที่พิกัดส่วนดีแม็กมา 134.5 ขาดไป 0.5 ยอดกตัญญูมา 118.2 ลดไป 0.2 ส่วนทูมาโร่ก็มาเท่ากันนะครับลดไป 0.2 วูคองมา 130 ปอนด์เท่าพิกัดส่วนขาวผ่อง ชก 129 ปอนด์วันนี้มา 128 ขาดไปปอนด์หนึ่ง มหาโชคมา 136 ปอนด์เท่าพิกัดส่วนโรโบคอปมา 143 ลดไป 2 ปอนด์เลยนะครับนี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้า ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นก้องกุลาเป็นต่อ 2-1 จะไหลไป 5-2 แล้วนะครับ ก้องกุลาเป็นต่อ ยอดกตัญญูเป็นต่อ 5-2 วูคองเป็นต่อในราคา 5-4 และก็เพชรมหาโชค เป็นต่อในราคา 3-1 เพชรมหาโชคเป็นต่อในราคา 3-1 นี่เป็นราคาเรทมวยประจำวันนี้นะครับแฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 สิ่งดีที่ผมแนะนำนะครับเป็นลายพักยกระบบอัตโนมัติผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 093 005 0480 093 005 0480 ผมพร้อมให้คำแนะนำ ทำไมผมถึงแนะนำ @PK24 ให้พี่น้องให้แฟนคลับเข้าไปสัมผัสเข้าไปศึกษาหาความรู้กันนะครับที่ตรงนี้นะครับราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วัน มีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาเรทก่อนการชกแล้วก็มีราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรี เราสมัครแล้วอยากเข้าไปดูตอนไหนเข้าไปดูได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องไปเสียค่าเปิด user 200 300 ไม่ต้องไปเสียค่าโทรฟัง rate ที่ตรงนี้ฟรีครับฟรีตลอดรายการ สิ่งดีที่ผมแนะนำนะครับราคา100 บาท200 บาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุน ใช้สิ่งดีจากที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้ เราเป็นตัวแทนเป็นความหวังของครอบครัวเราต้องทำให้ได้นะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน และพี่น้องที่อยากเข้าร่วมครอบครัว @PK24 นะครับเป็นกลุ่มไลน์ มีมวยรักมวยชอบมีข้อมูลมวยมีน้ำหนัก และก็มีราคาสดๆจากขอบเวทีบริการพี่น้องฟรี อยากเป็นพี่น้องร่วมชายคานี้นะครับเบอร์โทรผม 0930050480 บันทึกเบอร์ก็จะขึ้นไลน์ผมแล้วทักมาได้เลยบอกว่าอยากเป็นพี่น้องร่วมชายคา @PK24 ขณะนี้มีพี่น้องร่วมชายคาอยู่ 2,300 กว่าท่าน ตรงนี้ฟรีตลอดรายการเลยนะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ พวกเรายังยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่ผ่านมายังไปได้สวยนะครับยังพาพี่น้องนำเงินนำทองเข้าบ้านได้เสมอมาอยากรู้ว่าผมพูดจริงหรือไม่ลองมาเป็นพี่น้องร่วมครอบครัวเดียวกันดูนะครับ @PK24 ที่จะจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นก้องกุลาจิตเมืองนนท์ ก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทราตัวนี้สูงยาวอาวุธหลากหลายหนักแรงทุกลูก วันนี้เจอกับดีแม็กนะครับ ดีแม็กเนี่ยกระดูกไม่เป็นรอง แต่ว่านานๆต่อยที วันนี้น้ำหนักมาขาด 0.5 หน้าเสือเป็นรองส่วนอาวุธกับกระดูกมวยไม่เป็นรองแน่ เรทเปิดมาเป็นรองเยอะแบบนี้ลงทุนรองไปเถอะครับ ผมมองว่าความเก๋าความหนักแรงวันนี้ไม่เสียเปรียบ มีโอกาสที่จะเบียดมีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อ ก็ตัวบังทุนเอา และมีโอกาสที่จะพลิกชนะได้ด้วยวันนี้เปิดหัวมา ลงทุนรองไปที่ดีแม็กหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ คู่ที่2ยอดกตัญญูชอจริยะยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับจากกาฬสินธุ์ ตัวนี้เก่งเร็วมากนะครับเข่าแหลมฝีมือดีฉลาด ชื่อครับทูมอโร่เกียรติทรงฤทธิ์ตัวนี้ก็ฝีมือดีหลากหลายหนักแรงทุกลูกแต่ว่าความมั่นคงเป็นรอง คู่นี้เป็นทีเด็ด อีกตัวนะครับคู่แรกเด็ดรองไปที่ดีแม็กคู่ที่2ทีเด็ดไปที่ยอดกตัญญูชอจริยะเข้าไปก่อนนะครับมีโอกาสได้ออกตัวบังทุน ราคาไหลแล้วก็บังกินนะครับแพ้ชนะก็มีโอกาสได้ตังค์ชอบไปที่ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับหรือยอดกตัญญูชออัจฉริยะ คู่ที่3นะครับเป็นการป้องกันแชมป์น้ำหนักไม่เกิน130 ปอนด์นะครับวูคองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเจ้าของแชมป์วันนี้เจอกับขาวผ่องศักดิ์ภิญโญเมื่อคู่นี้ไม่ห่างนะครับ วูคองนี่ฝีมือดีฟอร์มสดแต่ว่าขาวผ่องในเขาในเหนียวหนึบนะครับสูงยาววันนี้น่าลงทุนรองไปที่ขาวผ่องศักดิ์ภิญโญนะครับมีโอกาสเบียดผ่านท้ายๆคู่เอกของรายการวันนี้นะครับเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์ นักชกจากโคราชนะครับเจอกับโรบอคอปที่จริงมวยคู่นี้ไม่ห่าง แต่ว่าวันนี้ต่อน้ำหนักเกือบ2กิโลนะครับเพราะว่าเจ้าโรบอคอปมาแทนเรทมาก็ไม่สู้ผมเจ้าไปที่เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์มีโอกาสลุ้นน้ำนอกได้ครับวันนี้เนื่องจากโรบอคอปเตรียมตัวไม่ดีนะครับสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกนั้นลงตัวรองไปที่ดีแม็ก หยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมคู่ที่2เข้าไปที่ยอดกตัญญูชอชริยะคู่ที่3รองไปที่ขาวผ่องศักดิ์ภิญโญและปิดท้ายรายการด้วยเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับท้ายนี้ก็กราบขอบพระคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตรขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ